วันนี้ผมมาเก็บเลเวลคลาส4กันครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วย มากับนายก Ragnarok
วันนี้เราจะไปเก็บเวลกับพี่ดี้แล้วก็ อาเต้ยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์คลาส4เดี๋ยวผมจะปลอมตัว Gnostic AK ตัวจริง โอ้ย ไม่ฟังไปเลย มาแล้วไหนรวมพลตรงไหนครับ
รวมพลอีสูตรเนี่ยหนึ่ง
อีสูครับพี่ดาว
เนี่ยผมมาแล้ว
เอ้ยชื่อแต่ละคน
ว่าจริงการหนึ่ง
<laughs> นี่นะครับกิจกรรม Support 4TH กิจกรรมครบ 4 ปีนะครับผมนี่เพิ่ม SP ตลอดว่ากิจกรรม เพิ่มอัตราการตอบแทนกิจกรรมลดโทษการตายเท่ากับกิจกรรมพัฒนาได้เป็นกิจกรรมพัฒนากิจกรรมนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไป jump level ก่อน นี่คูปองที่สามารถนำไปขอพรกับ NPC จินนี่นะจ๊ะไอ้นี่นะจ๊ะไอ้นั่นไม่จ๊ะ
ไอ้ทำมึงจะมาเป็นโคนันจับผิดคนดูดใช่ไหม
ใช่ใช่
เซิร์ฟนี้เนี่ยผมไม่มีของเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเล่นเป็น Archbishop ดีกว่า หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นพระเนี่ยแหละครับ คอย sup ให้กับเพื่อนๆ
boost ไม้ค่าสุดพิเศษ
ไม่ทำไมกูเป็นไฮซุปเปอร์ลวิดไว้
ว้า จริงไหมเนี่ย
ไม่มันต้องเป็นไฮโนวิดอยู่แล้ว แล้วจะกด up skill แล้วเปลี่ยนคลาสยังไง
เอาเฮียลกลักไปหมดแล้วเฮียอันนี้ต้องไปเก็บ job ก่อนไหมหรือว่าจำได้เลย
ไม่ต้องกดได้เลยครับ กดต่อเนื่องมันจะ up job ให้เราเลย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ประกาศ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 
อันไหน นี่ โอเค booster support pre register pack ปัง หากเป็นโนวิดแล้วก็ข้าสามารถช่วย jumping ให้กลายเป็น175ได้นะ แต่หากเป็นคลาส4อยู่แล้วล่ะก็ข้าช่วยแลกมันให้มันเป็น special booster pack 200ให้ต้องการแบบไหนล่ะ jumping to 175ช่วยข้า jumping ด้วยเถิดช้าๆครับ เจ้าลองคิดดูก่อนก็ได้ว่าเจ้าอยากได้ jumping เป็นอะไร ถ้าเลือกแล้วจะเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะจะตั้งใจเลือกดีๆล่ะ Archbishop นะ โอเคอุ้ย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 แปลงร่างแล้วไงน้อง แล้วทำยังไงต่อผมเป็น super novice ละ
คุยไปเรื่อยๆครับพอ up skill แล้วก็คุย up skill แล้วก็คุยอะพี่ถามมันจะไป
อ๋อโอเคโอเค ไป
อ้าวอัพอะไรอะพี่ทามมั่วละ
อาโคมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่หรือ อันนี้เราได้ไกด์จากผู้เชี่ยวชาญมานะครับ ไปต่อครับ จำไปต่อที่ High Priest นะครับ อันนี้ High Priest มาแล้ว High Priest จะมีแอสซัมนะครับ
เอาละงงละ
ไม่งงนี่แอสซัม10แอสซัม10มันถึงมันได้แค่5กำลังจะบอกอยู่ซับ
อ้าวพี่อัพปั๊บไหมอะ
ไม่จำเป็นเหรอพี่
ไม่มีใครเขาใช้แล้วพี่รุ่นเนี้ย
อ้าว
จริงอันนี้จริงอันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้ไม่ได้
อันนี้รุ่นเก่า อัพซับมาแล้ว
ซับไม่มีใครใช้แล้วพี่เพราะว่ามันไม่ทบกับไอ้พวกของที่มันเป็นรถไล่เขาเลยไม่ค่อยใช้กัน
รู้เรื่อง ผมกำลังจะไป Archbishop นะครับ แล้วผมมาเป็นพระตัวจริงไงครับผม โอ้โห skill อะไรครับเนี่ย จากที่ผมได้เคยร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยผมยังเด็กนะ ที่ผมเคยเล่นอยู่ ขออนุญาต มั่วเลย พี่อารูครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อผมเลยนะ
อ่าครับ ไม่ครับอันเนี้ยเป็น skill blessing แต่เป็นหมู่อันเนี้ยก่อนแล้วก็อันขวาสุดมันจะเป็น AGI หมู่ใช่
อุ้ยโคตรตึงอะครับน้องๆ
เพฟาติโออ่ะเพฟาติโอมันเป็นเคลลี่หมู่
อุ้ยตึงจัด
ผมเก็บเลเวลจาก 175 ไป 200 เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2 วันครับ จนในที่สุดตอนนี้เนี่ยเราก็เลเวล 200 แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่า
มาทำ quest ที่การ์ดเทมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับหนังสือพี่ดีพาเวลจนเวล200ดูดยับยับอะ
ตอนนี้เนี่ยได้เวลาเปลี่ยน Archbishop นะครับเป็นคลาส4แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่นานครับ ดูในเว็บได้เลยนะครับวิธีเปลี่ยน
ปับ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 แน่นอนอยู่แล้วพอเราตีมอน30ปุ๊บนะครับเขาได้ให้บททดสอบสุดท้ายมาก็คือให้เราคุยกับสมุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้า dungeon นะครับแล้วทีเนี้ย Dark Illusion จะปรากฏมาโอเคครับไปต้องการเข้าสู่มาโอเคครับเรามาเข้าดันแล้วเราจะเจอ Dark Illusion นะเขาบอกว่ามันมีเลือด 2,000 นะครับแล้วก็โดน damage ทีละ1แล้วก็ให้เรารอประมาณ30วิ
ผมเข้าไปในดันเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รอ Dark Illusion ตามที่เขาบอกเลย
ใช่ไหมอันนี้คือปลุกไหมนี่ไง Dark Illusion นะเดี๋ยวลองตีดิ ตีเข้าทีละ1เดี๋ยวผมรอครับเขาบอกว่าให้รอประมาณ30วิ Dark Illusion เลือดจะเหลือ1เองแล้วค่อยฆ่ามัน เราก็ safety รอไปก่อนมา เฮ้ยมันเหลือ1แล้วครับนี่ไง ให้เรารอนะครับเป็นไงเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับโอ้ย แล้วผมเป็นคาร์ดิเนลแล้วยังไงล่ะโอ้ยโคตรเท่ครับผมดูชุดดิ ใส่ชุดก่อน นี่นะครับได้นี่มาด้วยนะครับเป็นสร้อยคอนาฬิกาทรายที่มีพลังพิเศษหากเวลาของเธอไปแล้วหายไปก็เป็นของเครื่องยืนยันว่าเราได้กลายเป็นพระคลาสสี่ตัวจริงนะครับโอ้โห ดู skill ครับทุกคน skill อะไรบ้างวะเนี่ยผมไม่รู้เลยนะฮะก็เดี๋ยวต้องนั่งทดสอบก่อนนะครับว่า skill พระเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวผมลองอ่านคร่าวๆให้ดูนะครับอันแรกนะฮะเพิ่มพลังฟื้นฟู 10% ขอบเขต 3x3 เพิ่มพลังฟื้นฟู 40% น่าจะเป็น skill หมู่หรือเปล่าเนี่ยครับตัวเองและสมาชิกปาร์ตี้โอเคอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็น Recovery Check Rate ประทานพรนะครับฟื้นฟูเป้าหมายสมาชิก9x9 อันนี้ฟื้นฟู HP ของเป้าหมายจนเต็มไม่สามารถใช้กับ monster เป้าหมายจนเต็มเลยเหรอเหมือนแบบ full heal เงี้ยเหรอ อันนี้ Critical Damage Rate เอ้ยนี่มี Critical ด้วยโอ้เพิ่ม Critical Damage ให้กับทีมโอ้เพิ่ม Critical Damage Rate 10เลยเนี่ยโหตึงอยู่อันนี้พิงเฉยความต้านทานการโจมตีกายภาพนี่อะไรเนี่ย HP เอานี้อุ้ยเพิ่ม SP 100% เย็ดโคกโคตรตึงอันนี้ผมว่าโคตรตึงอันเนี้ย ประทานพรให้กับเป้าหมายมีคิคอนมันจะเป็น skill buff โอ้โหสมมติผมอ่านคร่าวๆนี่คือเป็น skill buff เยอะมากเพิ่งเฉยความต้านทานเวทมนต์ 25% เหมือนกันเวทนะครับ SPL with Stat โอเคสองอันนี้ได้เป็นเพิ่ม stat นะครับเนี่ยมีพาวคิคอนอันนี้เป็น SPL with STA นี่เป็น MACK ระยะน่าจะเป็น skill โจมตีนะครับสร้างความหมายเวทมนต์ Holy โอเค นี่ปล่อยคำพิพากษา ก็น่าจะเป็น skill โจมตีนะครับ อันนี้ก็เป็น skill โจมตีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอะไรเพิ่ม damage ทางเวทมนต์นะครับ อันนี้เพิ่มเกี่ยวกับสมุดโจมตีระยะใกล้ระยะไกล วันนี้ก็เป็น Attack Ratio ต้องเป็นทางผ่านโอ้ยว่า skill พานี่ก็เป็น skill น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะมี skill อะไรบ้างที่เราได้ใช้หนักนอกเหนือจากบนคีย์ดัตตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะฮะเดี๋ยวต้องไปเก็บ job ก่อน
ตอนนี้ทุกคนแยกย้ายกันไปเปลี่ยนอาชีพกันครบเลยครับมารวมตัวกันอีกทีหนึ่งที่พายอนเดี๋ยวเราไปเก็บ job กันต่อ
ตอนนี้เนี่ยเราจะไปเก็บ job อันนี้เต็ม5แล้วก็มาอันนี้เลยใช่ไหมครับ
เอาอันนั้นเต็ม5แล้วก็ลงไปข้างล่างก่อนเลยก็ได้
เอ้ยแล้วผมโยนทิ้งหมดเลยนะไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องใช้แล้วว่ะเฮ้ยไม่มีแล้วนะเว้ยวันเนี้ยขอไอจีใช้แต่ skill class 4
โอ้โห
โยนออกแผงให้หมด อันนี้คือเพิ่ม pow critical นะครับ มันจะคือเพิ่มตรงนี้นี่ ค่า pow นะเดี๋ยวผมลอง up ไปดูนี่ นี่นะครับผม pow นะครับเพิ่ม ATK ATK APTK ค่า con ก็จะเป็นพวกฟรี buff นี่เป็นไง pow ขึ้นเปล่าน้อง
ขอเอหน่อยพี่ตามพระไม่ไล่เอเลยวะเฮ้ย
ไม่รู้
ไม่ใช้จะใช้แต่ skill class 3นี่บอกไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วว่ะ โอ้โหตัวมันโคตรน่ากลัวเดี๋ยวขอปั๊ม ulti หน่อยนะครับโอ้โหต้องกด200ทีอ่ะโอ้ my god ไล่ ulti นะครับเนี่ยคือจะบอกว่าคลาส4เนี่ยมันจะมีคำว่า AP เห็นไหม AP ก็คือสามารถไล่ ulti ได้นะครับต้องใช้ AP 200 เห็นไหมคือ ulti ของเราอันนี้คือท่าแบบโคตรตึง แต่ว่าอันนี้เขากดทีมันจะได้แค่1 AP ผมต้องปั๊ม AP ตัวเองก่อนเนี่ยเห็นไหม AP มันจะขึ้นเนี่ย แล้วผมต้องปั๊ม AP ตัวเอง200ที อันนี้เป็น recovery check rate อ่ะเดี๋ยวลองหน่อยดิ ลองให้ได้ทุกท่าดิ เฮ้ยมันฮิวอัตโนมัติให้ด้วยอ่ะท่านี้เต้จัด ลองหน่อยครับ ปั๊บ เย็ดโด โคตรตึงครับผม มันคือเพิ่มปริมาณการฟื้นฟู เนี่ยผมลอง skill นี้หน่อย ฮิวหมู เฮ้ยมันคือฮิวแบบว่าเด้งมันเด้งเป็นหมู่ด้วยโคตรตึงอันนี้
ใช่ใช่ถ้าอยู่ข้างๆมันจะเด้งเป็นหมู่พี่
9 คูณ 9
โคตรดี
โคตรตึงอย่างกับไบโอแบบว่าแบบสลิมอ่ะ อ๋อ นี่ไง skill cooldown 10 วินาที
ใช่แต่มันจะฮิวเต็มไง
นี่ไง มาแล้ว ลองเลย อันนี้เป็น skill heal ทีเดียวเต็มนะครับ ผม up มาเวล3แล้ว เฮ้ยฮิวทีเดียวเต็ม โอ้โหกว่าจะไล่เสร็จ เลือดผมเด้งเต็มเอง ต่อไปท่านี้ก็คือพิ้งเฉยความต้านทานเวทมนต์
มันน่าจะเป็นแบบ
พี่ไป
debuff อะ debuff ลดป้องกันมัน
debuff น่าจะเป็น debuff โอเค เดี๋ยวผมปั๊ม AP ต่อ รอใช้เลย
เราย้ายมาเก็บที่ธนานะครับที่เราไปที่ดันเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีมอน
เอาลุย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 
โอ้ยมันเยอะสัตว์
อุ้ยโห EXP แม่งขึ้นเท่าที่นู่นเลย
ตีไม่ไหวอะดิ
เฮ้ยกูจะตายกูจะแตกกูจะแตก ปุตังอีนาปุตังอีนาเฮียผมมีใบชุบไหมมีใบชุบไหมมีใบชุบไหม ไอ้เต้ยจังหวะนี้เต้ยเฮ้ยรอกันดีเฮ้ย
อะไร
หยุดเวทกันดีหยุดดูกันดี
รออะไร กูว่าตายดิ
โอเคผมตื่นแล้วผมเต้น เฮ้ยเอหูตาย AP หายด้วยโอ้โหเอาพาวไปครับเอาพาวไปครับเอาพาวไปเอาพาวไป แจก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 ผมว่าผมต้อง safety แล้วว่าไอ้พาวนี่ไม่จำเป็นละ
เออ
เย้
รับเรื่อง
เฮ้ยได้ skill มาใหม่แล้วเพิ่งเฉยความต้องการทางกายภาพ
พี่ตามมี skill เพิกเฉยความต้องการทางเพศไหม
ไม่มี
มีกูมี skill ตัด
เฮ้ย ไหนเต้ยโชว์หน่อยดิโชว์ skill ใหม่หน่อยดินี่หรอ
เดี๋ยวนี้ไงเรา
โอ้
เยโด
ดูดิ
ไอ้เหี้ยแต่
โซสไตล์มู เฮียโซสไตล์มู อันนี้ฮิวมูอันนี้ฮิวมู
เฮียยูหมูโคตรเฟี้ยว
โซสไตล์มูไหนโชว์ดิโชว์โซสไตล์มูหน่อยดิ เยโ
ขอลอง test แบบ
ดูดิตัวไทยแบบว่า
ด
ให้มันแบบ
ออกแบบว่าโคตรเยอะ
โซสไตล์มูครับน้องๆ เฮ้ยอันนี้คือ skill อะไรอะ Frozen Slash คืออะไร
ดูดิ มันชูแขนขึ้นมาแล้วหมุนๆนะชูมือขึ้นตกไปมา
ใช่
เฮ้ยแล้ว ulti ผมมาแล้วไงใช่เดี๋ยวผมต้องผมรอเวล5ดีกว่าผมปั่นนานไปหน่อยพี่
เลยเลย
ไอ้ทางมึงมีประโยชน์กว่านี้ไอ้เหี้ยมึงมีประโยชน์จริงใช่ไหม
มี buff อยู่เนี่ยฮิวรัวๆเนี่ยไม่มีคนตายเลยเนี่ยเอา critical ไป critical อีกเวลหนึ่งได้ ulti อีก job หนึ่งได้ ulti ตันละ เฮ้ยมาแล้วเขาล่างมาเต็มเลยเอาตอนนี้พวกเพื่อนๆไม่อยู่เอาเลยครับพี่อารู
อยู่ยิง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 แล้วยิงอยู่ยิงอยู่
อยู่กูอยู่กูอยู่เออกูอยู่อยู่
โอ้ย skill เหี้ยมากเฮ้ย
ไอ้กด ulti
กูยิงอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอพี่ตามทำอะไรวะ
กด ulti กด ulti HP กับ HP บวก 80% เมื่อกี้ มือลั่นไปกด
ไม่เห็นได้เหี้ยเลย
กูชาร์จ AP ตั้งนานในเปรต AP ผมเหลือ0แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันนะสำหรับ Ragnarok มี ulti
ที่ตอนนี้ผมก็คือปั่น AP แล้วก็รอ ulti ให้เพื่อนนะครับนั่งดูคนนู้นคนนี้เก็บเวลไป
เลยมาเจอพ่อค้าครับโคตรเท่เลย skill อะไรแอ็กทอร์นาโดมันคือท่าอะไรวะ
ไม่รู้
มันเป็นท่าใหม่เปล่าเป็นท่าใหม่ของคลาสสี่หรือเปล่าที่มันมีขวานฟาดลงมา
แอ็กทอร์นาโดเออก็เท่มันยืนเหมือนมันยืนเต้นอะ ดูท่ามันโคตรเท่อะ
มังกรอะไร
ยังไงมาดูวิธีการเล่นของผมพี่ดูนี่ skill
เยโด
เย็ดโดพี่แมงโคตรเท่
ตาน
เยโดพี่ขอโทษ เย็ดเคขอโทษเพราะว่าพี่แม่งโคตรเท่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ตี้ไงฟูตี้
มันคืออะไรทำไมมันมีท่าอะไรรอบๆด้วยเมื่อกี้โอ้โหท่าแบบแปลกตาจัด
เก็บเวทที่ธนานานพอสมควรนะครับแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาเป็นอีกที่หนึ่ง
อาชีพอะไรวะเนี่ยส่องแป๊บ Shadow Cross Shadow Cross โอ้โหชุดอย่างเท่อันนี้อะไร Archmage Archmage นี่ก็คือมาจากสกอร่า
อ่าไม่เห็นคือเต้ยครับ
อ๋อ Archmage คืออาชีพเตอร์ Archmage นี่อะไรเช็ค Abyss Abyss คืออาชีพอะไร
อาบิเซเซอร์มาจากไอเนี่ยโลกอะครับอาบิเซเซอร์มาจากโลก
โอ้โหชื่อแต่ละคนนี่ไงเฮ้ยมีนิท่าบ่อด้วย ผมเดานี่น่าจะเป็นนี่ไง มาจากโลกนี่ไง วางบ่อเฮ้ยมีครูบอด้วยมันสรุปเป็นอาชีพอะไรกันแน่โอ้ เดี๋ยวผม buff ให้ ใส่ auto skill อันนี้ใครอันนี้พี่ดี้ฮอกออกฮอกวินฮอก เฮ้ย Abyss Danger บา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 จอมโจร จอมโจรสองสลึง เฮ้ย ไอตัวนี้นี่มาจากพาลาดินใช่ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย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 เยดโดนินจาจอมคาถาหมาละรวยชาโดคอร์สโคตรเท่ นี่ไง มาให้ทุกคนครับ ของดีของดีครับแบ่งกันไปครับ เอามองหน้า มองหน้าเอา buff ไปมองหน้าเอา buff ไป
ทีนี้ผมอยากรู้ว่า ulti พระเนี่ยมันแรงแค่ไหนผมก็เลยมา test กับเสาดูครับไอที่เราต้องปั๊ม AP ทั้งหมด200 ทีจะได้เห็นชัดๆกันไปเลย
สมมติเธอ test รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งให้ทำเหมือนเดิมอ่ะ buff อะไรหายรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> อ่ะครบแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โห
Eternal Slash เดี๋ยวดูไอ้นี่ตัวนี้น่าจะตีหลักเป็น M อ่ะกลายเป็นหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมคอนมันเท่จังวะ
โอ้โห
คอดักหลอด
โอ้โหโอ้โห Shadow God
ไม่แล้วพี่ตามจะตีทำไมนะ
เฮ้ย เออว่ะเฮียมันลั่นโอ้โหกูอุตส่าห์ตั้งปุ่มยากๆแล้วนะมันไปโดนตอนปุ่มตอนไหนวะกูไม่ได้กดเลยนะเว้ย ulti คือ control R แต่กูยังกดให้มันลั่นได้เมื่อกี้ไหนลองยิงก่อนนี้ตอนนี้เท่าไหร่ อีก100 ทีอะรอก่อน
มันบั๊กปะเนี่ย
เอา กูบัฟไหม
เอาแบบว่าเอาแบบเท่าเดิมอะถ้ากด ulti แล้วก็เอาเท่าเดิมอะแบบ buff เดิมอะ
8 ล้าน
โอ้ยเฮียนี่ท่าอะไรวะเนี่ย
5 ล้าน 8 โอ้ย10 ล้าน
เดี๋ยวลอง buff ไอ้นี่ดิ buff รอ buff รอไม่รอ buff ไอ้นี่ดิ buff ไอ้นี่ลองยิงกันดิเท่าไหร่ยิง อันนี้17 ล้านนี่ เอานี่อ่ะ buff อันนี้ไปเท่าไหร่อันนี้ buff con อันนี้ buff con กับ buff คิ buff พาว
แรงขึ้นเนี่ย
อุ้ยเพิ่มมา
9 ล้าน
9 ล้านจาก17 ล้านอ่ะแล้วลอง ulti นะอันนี้ ulti นะอ่ะ โอมนะมะนะโม
25 ล้านเลยวะ
25
โอ้25 ล้านไอ้เหี้ยเพิ่มมาจาก
เดี๋ยวแม่เพิ่มมา 7 ล้านอ่ะ
<laughs> ulti อ่ะ
แย่
กี่ล้านวะ
เพียวๆแบบ
31 ล้าน
อ๋ออันนี้ใส่โล่ด้วยลืมใส่มีด
โอ้โห31 ล้านขี้ปริ้นอ่ะมนุษย์เราจะยืนกันยังไงวะ
บอกเลยว่า ulti พระเนี่ยแรงมากๆครับแต่กว่าจะถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ต้องปั๊ม AP พอสมควรเลยแต่อาชีพ Scholar เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันสามารถโอนถ่าย AP ให้ได้
อันนี้มี ulti
หยุดพันล้านครับ
แม่โทษนะแต่900 ล้านใช่ไหม
ฮัลโหลหยุดก่อน
เสาหายไปไหน
เสาหาย
เราหาย
เฮ้ยไอ้
เสาหายไปไหน
แตกไปแล้ว เสาแตกไปแล้ว
เดินไปจนช็อต
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากครับใครจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับเริ่มตอนนี้นี่มี item support สำหรับผู้เล่นใหม่เพียบเลเวลสนุกแล้วก็ง่ายขึ้นแบบเพลินๆเลยจ้า